ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่หาดนาเกลือ
หาดนาเกลือจังหวัดพังงานะ
ใช่
วันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้
นี่เราจะมาตกเซิร์ฟ
แข่งตกปลาครับ surf fishing นะครับ
ค่ะ
King of the Beach จัดโดยทีมงานของภูเก็ตนะครับ แต่ว่าพอดีว่าความสะดวกสบายเวลาเราไปฝั่งภูเก็ตรถมันติด
ใช่
เวลางานเสร็จเราออกมายากครับ เรามาไกลเขาก็เลย นักตกปลาทุกท่านก็มาจากหลายจังหวัดนะก็เลยมาจากกันที่นาเกลือพังงาหาดสวยมาก ใช่ไหมน้องตุล
ใช่
เดี๋ยวเราไปสมัครกันก่อน ครับผมเดี๋ยวไปที่กองในการครับ เซล
นี่ค่ะก็อยู่ที่บริเวณงานแล้ว
นี่ครับผม น้องตุลรหัสคันของน้องอะไร102 103นะของเรานะ
จ้า สองค่ะ
โอเคเราเปลี่ยนเหยื่อเลยมันเงียบจังเลยวันนี้ <laughs> ถอดรองเท้าก่อน ปั๊มเลยนะ เอาไว้วางขาได้ไว้วางขา เอาเท้าเหยียบไว้ข้างหนึ่งก็ได้ เดินลงไปเดินลงไป เดี๋ยว เท้าข้างขวาเหยียบไว้ เอาปั๊มอย่างเดียวเลย <laughs> คัน15 ฟุตก็ เอาเร็ว ดูครับดูครับ ว้าว แรงๆหน่อยแรงๆหน่อย <laughs> มายัง ง่ายจังอ่ะ ขึ้น
อยู่ไหนอะ
หาดนาเกลือนะครับของพังงานะครับโอ้โหสวยมากๆจริงๆครับ นี่ครับให้ดูครับ เห็นล้นขาวๆนั่นก็ฝั่งภูเก็ตนะครับไอหาดมะขาวไม้ขาวฝั่งนู้นโซนสนามบิน ได้ยัง ถึงไหนแล้ว ว้าว มาแล้วมาแล้ว ว้าว โอเคเอาเสียบไปก่อนเดี๋ยวเราเอาเหยื่อมาเปลี่ยน <laughs> โอเคโดนหัวโดนหัวโอเค ครับผม King of the Beach ครับผม ว้าว ภาพสวยๆมาฝากเลยครับ แต่รอแล้วครับรอ นี่ครับนี่ครับเบ็ดอยู่ในปากนะครับ <laughs> นี่ครับ
ปากคนนะ
นี่ครับ จะเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ
2 ปีที่แล้ว4 โล 7ว่านิ่งๆแล้วว่า เจอ6 โลเข้าไปจบเลย
โอเคครับวิธีการเกี่ยวเหยื่อนี่ครับคุณ
ใช่
จุด3โอแล้วครับ นี่ พร้อมนะครับ โอเคไหมนี่คือชุดสายหน้าของเราครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวจะตีให้ดู ที่ไม่ให้น้องตุลตีนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นรายการแข่ง เพราะว่ายังไงอ่ะ เด็กมันเยอะครับเดี๋ยวไปเกี่ยวของเขา เดี๋ยวระวัง เดี๋ยวรอครับผมตะกอนที่พื้นเดี๋ยวมาเดี๋ยว <laughs> โอ้ถึงครึ่งโลไหมครับนะ โอ้ โอ้น่าลุ้นอยู่ได้ลุ้นอยู่ครับ <laughs> น้าเขาครับอยู่ถัดไปนู่นนะครับ ได้มาแล้ว มาเดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่ออีกรอบนึง ที่ไม่ให้น้องตุนตีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันไปเกี่ยวเบ็ดเขานะครับเพราะว่าเบ็ด100 กว่าคันนะครับวันนี้ กระบี่ครับเรามา 2-3 คน <laughs> ยังไม่เจอใครดีนะครับเดี๋ยวดูหน้างานเดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวเราดูว่ากระบี่เราเจอใครบ้างโอเค เสียไปก่อน อันนี้นะครับไอ การตกปลามันไม่มี ยังไงอ่ะ นี่ครับเราชุดสายหน้าเนี่ยครับเราคิดว่าตัวนี้มันจะลอยแล้วก็ให้เหยื่อมันพยุงเหยื่อมันขึ้น ลองดูนะว่าปลาจะกินไหม ลองเรื่อยๆอ่ะ <laughs> ถ้าดีเดี๋ยวเราไปใช้ต่อโอเค เดี๋ยวเราตีครับ เซิร์ฟสวยๆครับ
ปิดเบรกให้สะดุดให้สุดก่อน ปิดให้ปลายก่อนเบรกก่อนให้สุดนะ
หมุนขึ้นไปอีกหมุนเข้าไปอีก หมุนเข้าไปอีก
อย่าทำว่า
อ้าวดูก่อน
ไอ้ ให้เกี่ยวตรง ไหนนิ้วนะเกี่ยวตรงกลางนิ้ว
สาย
ดูสายเกี่ยวกลางนิ้ว อย่าเข้าข้อพับ แล้วเบรกให้ปลาย
เปิดหน้าลอกให้สุดก่อนเปิดให้สุด เดี๋ยวให้นิ่งให้นิ่งก่อน เอาดูข้างหลังก่อนดูคนข้างหลังไหม เอาไป <laughs> อุ้ย เดี๋ยว
อย่าเพิ่งกอสายปล่อยสายมาเดินถอยมาก่อน
เดี๋ยวเพิ่งกอสาย
ขั้นสูง กดให้ต่ำลงหน่อยนึงเพราะว่าตอนนี้ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปคาบสายเขาอีกรอบหนึ่งตอนนี้สายมันจะไม่รวบสายเขาแล้วแต่ว่าเราอย่ายกขั้นสูง
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้น <laughs>
เป่านกหวีดกี่โมงครับ อะไรครับ เป่านกหวีดกี่โมง
3 โมงเห็นป่ะ
เดี๋ยว3 โมงเขาเรียกรวมครับ 3 โมง โทรศัพท์มือถือแน่นไหม ด้ามอ่ะชี้ไปทางไหนนั่นคือเป้าหมายที่เราจะชี้ไป แล้วก็เวลาเราจะหวดอ่ะก็คือเราดึงมือข้างนี้ด้วยแล้ว นั้นอ่ะสองข้างอ่ะพร้อมกันดึงคือดึงมือนี้แล้วอีกมืออ่ะยก
เอา
แล้วให้สูงไว้ ชี้ขึ้นฟ้า
เอาช็อตสวยๆหน่อยโอ้ ไหนวะเนี่ย
อ่ะได้
ตูนเขาไหม โอเค
165มีไหม ในนั้นมี165มีอยู่เหรอเอาโอเคมี166 7
ตุนไปเร็ว <laughs> มาแล้วครับมาแล้ว ว้าว หลายโลครับตอนนี้หนักแน่ โอ้ โอ้โห มาแล้วตุนเนี่ย คิดว่าจะทำได้ไหมคนเขาไหมถ้าว่าปลากินอ่ะ โอ้โหดูกดดูกด
เมื่อกี้เบ็ดลงไปเลยเขาไม่
เหรอนี่ครับคือมันต้องสู้กับตะกัวแล้วก็ คลื่น นี่ครับ
ได้คลื่นสูงมาก
ต้องใช้ฝีมือแล้วครับดิฝีมือแล้วฝีมือแล้ว เอาไฮไลท์แล้วครับแอดไฮไลท์เลยตอนนี้
คนเชียร์เยอะ
<laughs> กองเชียร์นะครับไม่ได้แจ้งให้หลุดนะครับเชียร์เชียร์ <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ว้า ไม่หลุดครับไม่หลุด ยังไม่ได้จามทีครับไม่หลุดครับ <laughs> เอาละครับมาแล้วมาแล้ว ตัวปิดทริปเลยครับในตอนนี้ 3:23 นาที
ใต้มาใต้มาเหมือนกันใต้มาเหมือนกันเลย
โอ้ โห สุดยอด มาแล้วมาแล้ว เนี่ยครับมีดวงไม่พอต้องมีฝีมือด้วยนะครับ นี่ครับต้องสู้กับตะกั่วสู้กับคลื่น นี่มันเป็นเสน่ห์ของเซิร์ฟ โอ้ <laughs> ดูหน้าพี่เขา <laughs> โอ้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ปั๊มอย่างเดียวเลยครับ โอ้ โอ้โห ครับผม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้าว โอ้โห เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
สวยมาก
ไอ้ คนได้ปลานะครับคนได้ปลาก็จะยิ้ม หล่อเลยครับ
อุ้ยน่าจะ ใหญ่มาก
โอ้โห ว้าว โอเคครับผมถือว่าปิดทริป ได้สวยมากเลยเพราะว่าไอ้ปลาขึ้นมาปุ๊บไอ้เขาไอ้ จะเคลียร์รางวัลพอดี <laughs> โอ้ถือว่าเป็นไงบ้างน้องตุล
ว่าแบบ
ไม่ถ้าเราได้อัดอะถ้าเราได้อัดปลาแบบนี้น้องตุลว่าคิดว่าจะทำได้ไหม
ทำได
ทำได้นะ
้ ทำได้
ขอให้ปลามันกินก่อนนะ
ใช่
เดี๋ยวครับรอบ หน้าวันที่27นะ27เดือนหน้านะ
เดือนหน้าเราไปกัน
ที่บ่อดานครับผม
เรา ได้
เดี๋ยวเชิญเลยเชิญ เซิร์ฟ นะทั้งภาคใต้เลยใครว่างมาเลยบ่อดาน
ใช่มาสนุกสนุกกัน
โอ้บ่อดานนี่คิดว่าน่าจะเกิน200คันนะ เราจะรวมเซิร์ฟนะครับสนุกสนุกครับนี่ครับมันเป็นเสน่ห์ครับ เราต้องสู้กับตะกั่วที่หนักแล้วก็คลื่นแล้วก็ปลากินด้วย
ใช่ต้องวัดดวงแล้วมันจะกินไหม
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาจับรางวัลเฮกันแล้วเฮ้ยซีโอ
ตัวสุดท้ายชิงน้ำหนักกันนะครับว่าเท่าไหร่
3 4 3 2 3 2
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ดึงเอาไว้ก่อน ดึงไว้ก่อน เอาปล่อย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 
ครับ
รอเดียวรอเดียว
เลขที่ออก
357 3.57
357นะโอ้ ว้าว โอ้โห ภาพบรรยากาศครับผม ตอนนี้เรามาดูไอ้บรรยากาศเขาแขวนปลานะแขวนปลา
ตัวนี้แชมป์เหรอ 27 ตัวแชมป์อยู่ไหน ตัวแชมป์อยู่ไหน
เดี๋ยวครับรอดูครับรอเขาแขวนปลาเสร็จก่อนครับ ภาพบรรยากาศครับผม คนได้ปลาเขาก็จะยิ้มหน่อยนะคุณนะ
ใหญ่จริงเหรอ
5.57 5.57ใช่ตัวที่หนึ่ง น้ำหนัก
ยอด 33,600 40% เท่ากับที่1รับ 13,440
โอ้
นะครับ ที่2 20% คือ 6,720 ที่ 35% คือ 5,040 ที่ 40% 3,360 แล้วก็ที่5 5% 1,680 บาท นะครับเดี๋ยวผมแจกรางวัลชนะเลิศนี้ก่อนเดี๋ยวพอแจกนี้เสร็จปั๊บทุกท่าน รู้อันดับตัวเองอยู่แล้วฉะนั้นเดี๋ยวเข้ามาจับฉลากรางวัลท่านละ1ฉลากนะครับ ได้อันดับไหนไปก็ได้รางวัลตามนั้นไป ท่านละ1ชิ้นนะครับ เดี๋ยวผม อธิบายก่อนปลามันขึ้นเกินทั้งหมด5ตัว แต่ผมแจ้งไว้แล้วว่ารางวัลที่ทำให้ทั้งหมดมันมี5รางวัลตามที่เขาแจ้งมานะครับฉะนั้นส่วนปลาที่น้ำหนัก น้อยต่ำลงไปนะครับก็ถือว่าปีนี้พลาด แชมป์ปีนี้นะครับเดี๋ยวผมเริ่มไล่ตั้งแต่ที่5เอาอันดับที่5ก่อน น้ำหนัก 2.7 กิโลนะครับ ของโกเอภูเก็ตนะครับ
คนได้ที่5ครับผมที่5
ตามด้วยอันดับที่4นะครับน้ำหนัก 2.82 กิโล เป็นของน้องผงนะครับตกปลากระป๋อง
ว้าว
ยอดปลากระป๋องสุดยอด
ก็มี
ถอดเสื้อเลยถอดเสื้อ
เอาเลย
ก็รางวัลก็มีถ้วยนะครับ
เนี่ยเราหัดชุดใส่หน้ากับน้าปองเลยครับ
มีถ้วยมีเสื้อเอ็ก
ดูคลิปวิดีโอของแกแล้ว
ก็ได้เอ็ก สนิทอยู่แล้วอ่ะ
เอาใครก็ได้คนใหญ่
เอ็ก
นี่โฉมหน้าอันดับ4ครับผม
เย่
ขอบคุณมากครับ
ครับผมเดี๋ยวเงินรางวัลเดี๋ยวผมอยู่รอตรงนั้นเดี๋ยวผมจะแทนให้
ที่3ครับผม ว้าว
ได้เจ้าเอว
ก็มีล็อกมีถ้วยรางวัลมีคันเบ็ด
ว้าว
แล้วก็มีเสื้อหนึ่งตัว นะครับ
ว้าว
โอเคนะ กลายเป็นได้อันดับ2ขึ้นมาคือน้ำหนัก 3.57 กิโลนะครับ คุณเพลิน AP ครับ
ว้าว
ของเองเลยนี่ของเองเลยนี่
อันดับ2แล้วก็มีถ้วยรางวัลมีเสื้อ1ตัว ยังไม่หมดนะครับ
เบียร์หนึ่งกระป๋อง
ยังไม่หมดทีแล้วก็มีรอกชิมาโน่แอคทีฟแคท1080อีก1ตัว
ว้าว ว้าว
เบียร์มา
มันต้องมาเป็นทีมครับนี่ครับ
เชิญลุงโอรานหน่อยครับ ขอเชิญลุงโอรานหน่อย
ใน
วันนี้แม่ไหนอยู่ในป่าหญ้าเดี๋ยวอ้วน
พอเท่าไทยเหลืองเชิญมอบรางวัลหน่อยครับ ไปนั่งหลบอยู่ใต้ต้นไม้อย่างเดียวเลยครับลุงนี่เอาเชิญครับมอบรางวัลให้หน่อยเข้ามาด้วยกันไม่เป็นไรมอบเป็นทีมได้
ว้าวยินดีด้วยครับ
เอาถ่ายรูปหน่อย ปีนี้ได้น้ำหนัก 5.57 กิโล เหมือนที่แจ้งเงินสด 13,440 บาท นะครับก็ได้ถ้วยรางวัลได้รอบได้เสื้อ นะครับ
ไปเอาจากพ่อเลย
เชิญครับคุณลายครับคุณลายครับ
ว้าว ยินดีด้วยนะลาย
เอ็นว่าเอาแต่ของรางวัลว่าเงินไม่เอาว่า
ไม่ได้หรอกการนี้ไม่เคยเฉา
โอ้เจ้าหู้เหรอ
การนี้ไม่เฉา
ว้าว
เอามองกล้องต่อแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
ไปเอาล่ามาแขวนข้อไปกันนี่
มาถึงปั๊บจับฉลาก แล้วก็หยิบรางวัลได้เลยฉะนั้นเดี๋ยวผมมีทีมงานที่จับเลือกรางวัลให้นะครับ
นี่เขาจะมีรางวัลนะครับผม
รบกวนนิดนึง ต่อแถวนิดนึงนะครับเดี๋ยวให้จับฉลากทีละคนเลยแล้วก็ให้หยิบรางวัลทีละคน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 เลย
เข้าแถวไปเลยครับผมเข้าแถวไปเลยครับ
จับแก้วมานี่เลยครับ
นี่เขาเข้าแถวจับรางวัลนะครับผมโอ้โห
ยุ่งมันจะเป็นรอยโค้
มาให้จับเลยครับผมแล้วเราค่อยเอา ฉลากไปแลกของรางวัลใช่ไหมอะไรแบบนั้นใช่ไหม โอ้
ครับผม2กัน2ใบ3กันก็3ใบครับ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ แจ้งทางนู้นอย่างเดียว
สิบให้ยัง
หยิบอันเดียวของน้องตุลหยิบอันเดียว เด้งขึ้นมาเฉย <laughs> ฮะ
150
150
ได้ นี่150
ดูของพ่อ
ใช่
137ครับ137 <laughs> เออ ลุ้นเดี๋ยวดูน้องตุลได้อะไร
ฮะ13 91 92
ครับ ทางนี้เลยครับ
13 ลุงนิ่ม
137
91บัง92 มาตาโอเคครับ
137 ขอบคุณครับ
ว้าว
เวิร์กพอยต์
เอ๊
1 5
ครับปริญญา
เว้ยของใหญ่
จำได้ก็
8 1
โอเค
ของพี่เรียบร้อยแล้ว
ปิดคลิปแล้วนะคะ
ปิดที่มาแข่งเซิร์ฟวันนี้นะทำไมมาติดที่สารสินรู้ไหมครับ
เพราะว่า
<laughs> รถมันเยอะ รถมันติดครับผมก็ทยอยรถออกนะครับเราก็ ลืมด้วย <laughs> เป็นไงผลงานวันนี้
วันนี้เราก็ไม่ได้อะไรแต่ว่ามาสนุกสนุกแล้วก็ได้ของรางวัลเล็กน้อย
คือ เราหัดเล่นเซิร์ฟครั้งแรกนะครับวันนี้ครับทั้ง่แกะกล่องเลยทั้งลอกทั้งคันทั้งอะไร
ใช
มา ไม่มีวิชาเลยมาหาก็คือมาหาประสบการณ์วันนี้นะครับแล้ว เราจะเอาประสบการณ์วันนี้ไปแก้มือวันที่27เดือนหน้านะ ที่บ่อดานนะขอเชิญ
ค่ะ
FC ทุกท่านด้วยครับโอ้สนุกมากครับตก surf fishing
ค่ะ
ก็ ถือว่าสนุกแล้วก็ ยังไงอ่ะ มัน เจอพี่ๆหลายคนนะหลายคนนะก็ได้พูดคุยก็ นานๆมาเจอกันทีก็เหมือนมาเที่ยว โอเคฝากผู้สนับสนุนของเราหน่อย
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่นะครับผม
ค่ะ
ก็เจอรถเล่ยกมือทักกวักเขาเรียกนะ
ค่ะ
ครับผมก็ช่วยๆอุดหนุนกันด้วยแล้วก็จะหา ทำคลิปดีๆ
ค่ะ
<laughs> หาที่เที่ยว แนะนำท่านผู้ชมทุกท่าน โอเค EP นี้พอกันแค่นี้ก่อนพบกันใหม่ EP หน้าเซล
ใครชอบดู YouTube เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่ พาเที่ยวและพาเข้า สู่ ช่องตุลพาทัวร์คอนเทนต์ดีๆนั้นมีมากมาย ขอเชิญหญิงชายกดติดตามช่องตุลพาทัวร์ ชื่อ ชาดาดีดาชีดาดีดา ใครชอบดู YouTube เปิดรับชมได้เลยช่องนี้ เป็นช่องที่ พาเที่ยวและพาเข้า ครัว ช่องตุลย์พาทัวร์คอนเทนต์ดีๆนั้นมีมากมาย ขอเชิญหญิงชายกดติดตามช่องตุลย์พาทัวร์ ขอเชิญหญิงชายกดติดตามช่องตุลย์พาทัวร์ ขอเชิญหญิงชาย กดติดตามช่องตุลย์พาทัวร์ คุณชอบเที่ยวหรือเปล่า ชอบทำกับข้าวไหมเอ่ย ชอบแนะนำเลย ติดตามได้เลยช่องตุลย์พาทัวร์ คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกัน เชิญทุกท่านเปิดดูได้เลย จะกินจะเที่ยวเปิดช่องเดียวเลย รีบๆกันเลย รีบเปิดดูช่องตุลย์พาทัวร์ ชาดีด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 า ดีดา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 ดาดีดาดีชา โดชา คุณชอบเที่ยวหรือเปล่า ชอบทำกับข้าวไหมเอ่ย ชอบแนะนำเลย ติดตามได้เลยช่องตุลย์พาทัวร์ คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกัน เชิญทุกท่านเดินดูได้เลย จะกินจะเที่ยวเปิดช่องเดียวเลย รีบๆกันเลย รีบเปิดดูช่องตุลย์พาทัวร์